มันมีกี่อันนะขออันหนึงได้ไหม
มีสามอันเลย
อืมขอพ่ออันหนึงได้ไหมครับ
นะ
นี
ใน่ แล้วแม่ไปไหนอะลูก
แม่จับโจตักอยู่
อืม
ว่าอยากได้อันไหน
พ่ออยากได้พ่ออยากได้อันสีเนี้ยอันอันสีแดงอะลูก
อันเนี้ยนะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง
อันเนี้ยนะ
เออเอออันเนี้ย
แดงอะค่ะ
นั้นขอพ่อได้ไหมลูก
ได้
อืม
อันนี้ของน้องภูมิกับแม่
อ๋องั้นเราใส่สามคนเลยเนาะเดี๋ยวเราใส่ไปลอยกระทงเนาะ
เอามือมา
นะ
เอามือมา
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราใส่ไปลอยกระทงเนาะ
ได้
โอเค
มันจมน้ำได้
ใช่อันเขียวมันกันน้ำได้ลูก
น้ำ แต่น้ำออกอะ
บอกแล้วมันกันน้ำได้ ของไอ้สองอันเนี้ยกันน้ำไม่ได้ที่จริงของแม่อะกันน้ำได้
อ๋อกันน้ำออกกันเลยลูก
อืมกันน้ำออกอะ
ของพ่อกันน้ำไม่ได้
กันน้ำออกอะลูก
นี่ ของน้องได้เปรียบ
อ๋อ
บอกไว้ก่อนของน้องได้เปรียบ
อืม
<laughs>
แม่พอแบบนี้เหรอ
น้องภูมิต้องใส่ให้มันติดมือลูก
นี่
เออใส่ไปโรงเรียนก็ได้นะลูกครูเขาไม่ว่าหรอกพ่อขออนุญาตครูหมดแล้วอืม
เดี๋ยวครูก็จะเก็บ
อืม
น้องภูมิถ่ายให้พ่อเห็นแม่มั้งเดี๋ยวลูกแม่ขยับกล้องหน่อยกะ
อืม
อันนี้ของแม่
อ้าวแกะของแมวอย่างงี้ฮะ
ด้านไหนของพ่ออะลูก
อันนี้ของพ่อ
อืม
นี่นี่อย่ายุ่น
มีหลายรุ่น
อืม
ของแม่มันจะเหี่ยวแบบนี้
<laughs> ก็เหี่ยวตามอายุกับลูก
เนี่ยมันจะเหี่ยวแบบเนี้ย
เหี่ยวตามอายุไหมลูก
เหี่ยวแบบนี้เหี่ยว แบบเนี้ย
ครับ
สวัสดีครับนักศึกษา
เหี่ยว
สำหรับ
มันทำแบบนี้ไม่ได้ แบบเนี้ยมันทำแบบนี้ไม่ได้
อืม
มันทำเหมือนอันนี้ไม่ได้ มันทำเหมือนอันนี้ไม่ได้หรอกที่จริงมันทำได้แค่นี้
เมื่อกี้น้องภูมิโทรมาหาพ่อกะ
ใช่
น้องภูมิคิดถึงพ่อกะ
ใช่
อ๋อพ่อก็คิดถึงน้องภูมิลูกโอ้น้องภูมิหอมแม่กะพ่อไม่เห็นเลยแม่เอาสักกล้องส่องหน่อยดิ
ใจมันซุบซิบ
ไหนน้องภูมิหอมแม่พ่อดูดิ
ฮะ บอกว่า
ไหนแม่เอากล้องถ่ายกะ
อืม
มองไม่เห็น
อืม
ว่าไงนะ
เมื่อกี้เข้า
I am. I am.